บุรีรัมย์ตลาดนัดจุดผ่อนปรนช่องสายตะกูชายแดนไทยกัมพูชาเงียบเหงาไม่มีชาวกัมพูชาเดินทางขึ้นมาจับจ่ายซื้อของทั้งที่ปกติทุกวันศุกร์จะเป็นตลาดนัดใหญ่มีเข้ามามากกว่า หนึ่งพัน คนชาวบ้านตั้งข้อสังเกตเหมือนมีการสั่งห้ามเข้าในเมืองไทยเผยเงียบสุดตั้งแต่ปี ห้าสี่ เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดบุรีรัมย์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่จุดผ่อนปรนช่องสายตะกูตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เป็นไปอย่างเงียบเหงาต่างจากทุกวันศุกร์ซึ่งเป็นตลาดนัดใหญ่จะมีชาวกัมพูชาเดินขึ้นมาหาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคมากกว่า หนึ่งพัน คน นายอดิชาติคำเบ้าอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์คนขับวินรถจักรยานยนต์ บริเวณจุดผ่อนปรนช่องสายตะกูเล่าว่าตอนนี้ไม่ปิดก็เหมือนปิดด่านชายแดนเพราะประชาชนฝั่งกัมพูชาไม่กล้าข้ามมาซื้อของฝั่งไทยเหมือนมีคนสั่งห้ามหรือไม่ตนไม่ทราบโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานกัมพูชาที่ใช้รถเข็นรับจ้างขนของข้ามฝั่ง ซึ่งมีมากกว่า หกสิบ คันไม่มารับจ้างเหมือนปกติทั้งที่วันศุกร์จะเป็นตลาดนัดใหญ่ของทุกสัปดาห์ แต่กลับไม่มีใครเข้ามารับจ้างแม้แต่คนเดียว นางดาวนภาผู้สาโรนาอายุ ห้าสิบสี่ ปีแม่ค้าขายทุเรียนตลาดช่องสายตะกูบอกว่าครั้งนี้ถือว่าตลาดเงียบที่สุดในรอบ สิบสี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนที่ไทยปะทะกับกัมพูชามีชาวกัมพูชาเพียงบางส่วน แต่น้อยมากที่อาศัยอยู่ติดชายแดนข้ามมาซื้อของซึ่งฝั่งไทยไม่มีใครว่าแต่ฝั่งทางโน้นตนไม่ทราบว่าทำไมไม่ข้ามมา จากการสอบถามชาวกัมพูชาเล่าว่า จำเป็นที่จะต้องมาใช้ตลาดทางฝั่งไทย เพราะถ้าเดินทางไปซื้อที่ประเทศกัมพูชาจะต้องเดินทางมากกว่า สามร้อย กิโลเมตรซึ่งจะมีเพียงคนมีฐานะมีรถเดินทางไป